วันนี้นะครับ พามาดู นิคม อุตสาหกรรมแห่งใหม่ ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ เป็น เป็นนิคม พื้นที่ใหญ่มากครับเป็นนิคมอุตสาหกรรม อุดรธานีนะครับ เป็น นิคมอุตสาหกรรมอุดรธานีนะครับ พื้นที่ใหญ่มากครับ ไฟฟ้า พร้อม ประปาพร้อมถนนหนทางสะดวก อยู่ ที่ตำบลโนนสูงนะครับ พื้นที่กว้างขวางมากนะครับเป็นนิคมอุตสาหกรรม เป็นนิคมอุตสาหกรรม แห่งใหม่ครับ ของคุณต้อยติ่ง อุดรนะครับ เป็นโครงการที่ใหญ่มากครับ ตอนนี้กำลังปรับปรุงพื้นที่ ระบบ น้ำระบบถนน นะครับ ก็มีรถแบ็คโฮกำลังปรับปรุงพื้นที่นะครับ มีซูมให้ดูครับ ไกลมากครับ ไฟฟ้าพร้อม อันนี้ก็เป็นน่าจะเป็น สระน้ำ ภายในโครงการนะครับ เพื่อ เอามาใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ ขาดไม่ได้ครับอุตสาหกรรมต้องมีน้ำไฟฟ้าประปา นี่เป็นโรงไฟฟ้าครับ โรงไฟฟ้าแรงสูงครับอยู่นั่น เป็นโรงไฟฟ้าขนาดย่อม ให้กับนิคมได้นะครับ
มาทำอะไรเหรอ
อ๋อผมเข้ามาดูเฉยๆครับ
เข้ามาดูเฉยๆเนาะ
ครับไม่มีอะไรครับผม
ไม่เพราะว่าชาวบ้านจะมาหาปลาอย่าลงบ่อนะ
โอ้ยไม่กล้าลงหรอกครับมันลึก <laughs> มามาดูเฉยๆครับ
จ้า
<laughs> ไม่ไม่เคยเห็นครับ เป็นโรงงานอุตสาหกรรม ใหญ่มากครับ พื้นที่ พื้นที่ใหญ่ โอ้ ตะกี้เจ้าของโครงการ ครับ คงจะเปิดให้ คนที่จะตั้งโรงงานครับเข้ามา ทำโรงงานครับ สานี้น่าจะลึกพอสมควรครับขุด เพื่อเอาดินขึ้นมาถมในโครงการ ใหญ่มากครับ ในเขตตำบลโนนสูงคาบเกี่ยวตำบลหนองของกว้างนะครับสองตำบลครับ พื้นที่ ครับคลิปนี้ก็สั้นๆครับ เดี๋ยวเขาจะว่าบุกรุกที่เขาอีก